สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมณัฐพงษ์พันทองนะครับ โฟร์ ที อี พี สาม นะครับ ซึ่ง โฟร์ ที อี พี หนึ่ง และ สอง นะครับ เราก็ได้พูดถึงส่วนประกอบของ โฟร์ ที อัตราส่วนการใช้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ในส่วนของ โฟร์ ที อี พี สาม วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพ โฟร์ ที ของเรานะครับ เริ่มกันเลย ประโยชน์ข้อที่หนึ่งครับ ลดขั้นตอนการทำงานของรากพืชครับ อย่างที่ผมบอกครับนะครับ สารอาหารในดินมันหมดแล้วครับ การเก็บผลผลิตหนึ่งตัน นะครับ เราสูญเสียแร่ธาตุอาหารในดินไปมหาศาลครับ นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณเกือบร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นผลผลิตหลายๆ ปริมาณที่คุณเก็บออกไปก่อนหน้านี้ สูญเสียแร่ธาตุในดินไปเยอะแล้วครับ แล้วการใส่ปุ๋ยสูตรหรือปุ๋ยทั่วไปนะครับในรูปแบบเดิมๆไม่สามารถชดเชยสิ่งที่พืชขาดได้ครับ ประโยชน์ข้อที่สองครับ ช่วยทำให้พืชทนแล้งครับ เกษตรกรโดยส่วนใหญ่นะครับ เมื่อถึงสภาพแล้งถึงฤดูกาลแล้งก็จะไม่กล้าใส่ปุ๋ยหรือทำการฉีดพ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ผิดกันครับ สารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเราครับ คุณสามารถฉีดพ่นได้ ทำให้พืชนะครับมีความทนแล้งมากขึ้น การฉีดพ่นคือการต่ออายุให้กับพืชนะครับ การฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเราในช่วงเช้า จะทำให้พืชได้น้ำและอาหาร ทำให้พืชทนแล้งมากขึ้นครับ โดยหลักการง่ายๆครับ ฤดูการแล้ง ฤดูสภาพที่ขาดฝนนะครับ หรือขาดน้ำนะครับ ทุกๆสิบวันท่านควรฉีดนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเราเข้าไปที่พืชครับก็จะทำให้พืชได้ทั้งอาหารและก็น้ำครับ ก็จะทำให้เขาสดชื่นขึ้นมาครับ เพราะเป็นการอะไรครับ พรมน้ำไปในตัว เป็นการให้อาหารพืช ทำให้เซลล์ของเขาแข็งแรงครับ แล้วสามารถอมความชื้นได้ดี รักษาความชื้นได้เก่งขึ้น เขาก็จะทนแรงครับ จากการฉีดพ่นทุกๆสิบวันหรือสิบห้าวันนะครับ ตามความเหมาะสมของชนิดพืชนั้นๆ นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สุดยอดมากครับ นะครับ จะช่วยเหลือทำให้เกษตรกรยังเก็บผลผลิตได้ในช่วงฤดูกาลที่แล้งครับ ประโยชน์ข้อที่สามครับ การฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเรา ช่วยทำให้เกษตรกรเก็บผลผลิตได้มากขึ้นครับ เป็นเพราะว่าอะไรครับ เพราะการฉีดพ่นทางใบจะทำให้พืชได้รับน้ำและธาตุอาหารพร้อมๆกันครับ ผิดกับการใส่ปุ๋ยทางดินครับ การใส่ปุ๋ยทางดิน การเร่งการเจริญเติบโตหรือเพิ่มความสมบูรณ์โดยการใส่ปุ๋ยทางระบบ รากนะครับ คุณไม่สามารถควบคุมการละลาย ของปุ๋ยเข้าไปสู่กระบวนการดูดซึมของรากที่มันเท่าๆกันได้ครับ เพราะสภาพแปลงของคุณอาจจะมีพื้นที่แข็งพื้นที่ลุ่มพื้นที่ดอนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างนาข้าวครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ อาจจะมีข้าวตั้งท้องข้าวออกรวงออกดอกนะครับ ซึ่งมันไม่พร้อมกันสำหรับการเจริญเติบโตนะครับ จะทำให้เกษตรกรไม่สามารถเก็บผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่การฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเราทำให้มันออกดอกพรึบพร้อมกันครับ ออกผลผลิตพรึบพร้อมกันครับทำให้เกษตรกรเก็บผลผลิตได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ประโยชน์ข้อที่สี่ การฉีดพ่นสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเรานะครับ จะช่วยทำให้คุณประหยัดครับ ซึ่งมันเป็นหัวใจของการทำการเกษตรเลยทีเดียวนะครับ มันประหยัดขึ้นอย่างไรนะครับ โฟร์ทรี หนึ่งสอง ครับ ราคา หกร้อย บาท สามารถฉีดพ่นได้ถึง สิบ ไร่ สิบห้า ไร่ ยี่สิบ ไร่นะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช แต่ในขณะเดียวกันปุ๋ยหนึ่งกระสอบครับ ราคา หกร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท แปดร้อย บาท หกร้อย บาทเท่ากับของเราเลยก็ได้นะครับ ใส่ได้ไร่เดียวครับ คุณใส่สองรอบ พันสองร้อย เข้าไปแล้วนะครับ แต่การฉีดพ่นของเรานะครับนะครับ จะทำให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยครับ หรือหากใช้ร่วมกันก็ควรที่จะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงนะครับ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคยใช้ปุ๋ย สิบ กระสอบ เหลือสัก ห้า กระสอบครับ แล้วเอาสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอีออนของเราเข้าไปร่วมครับ แค่นี้แหละครับ ก็จะทำให้ท่านประหยัดขึ้นครับ เหลือเงินนะครับ มากขึ้นด้วย แล้วทำให้ผลผลิตของท่านดีด้วยครับ